มีสาม
มีสามบัตรในมือ
โอ้วันนี้
ในมือผมมีสามบัตรนะครับวิวครับวิวแอปซีรีส์วาไรตี้เกาหลีที่มีภาคไทยและอีสานเยอะที่สุดในโลกดาวน์โหลดบนมือถือหรือผ่านเว็บได้ทุกที่ครับ
เออ
V I U อ่านว่าวิวใครๆก็วิวได้
รีบดาวน์โหลดมาเลยค่ะตอนนี้เรามีแจก
อ่า ยัง
ชม
ตอนนี้ท่านท่าน ท่านซื้อเข้าไปดูหรือยังหรือเข้าไปดูหรือยังท่านเป็น เอฟ ซี แฟนคลับของวิวหรือยัง
เออ
ถ้าท่านยังไม่ดูตอนนี้กดเข้าไปเลยนะครับกดเข้าไปหกท่านเท่านั้นนะครับใครที่มีแอปวิวอยู่ในมือตอนนี้นะครับมารับบัตรเข้าชมวิวแอปซีรีส์วาไรตี้เกาหลีนะครับ
ดาวน์โหลดเลย
เอามาโชว์เลย
ตัวนี้เป็นเป็นพรีเมียมนะครับพรีเมียม ระดับหกเดือนนี่มารับบัตรกับผมก็อุ๋งอิ๋งนะ
หกเดือนดู ดูฟรีไม่มีสะดุด
ของหลาก็มีเลย
ของหลากกับมี่
ของลากันนี่
หลากกับมี่กับจังจังเอากับแม่
ของลาได้แล้วปีหนึ่ง
เอมี่เออ
ของลา
ปีหนึ่งบ่ทันเบิดอยู่
ของลาได้ปีนึงแล้ว
นาน ของหลานยังเดือนหนึ่งอ่ะ
ปีนึง
มาใครมีแอปวิวมาอุ้งอิงลูก
มา มานี่
แอปวิวในมือครับแอปวิวใน
ของลูก
มีแอปวิวมากดแอปวิวเลยค่ะ
มือ กดเลยครับกดเลย
ก็ให้บิวมาเลย
เออเตรียมเตรียมเข้าไปชมเลย
อ่ะแจกไปเลย
ให้ไปเลย
นี่แจกไปเลย
ชมฟรีสามารถเลือกฟัง
และชมฟรีนะครับพี่น้องครับใครมีแอปวิวมาหกใบครับหกใบ
แจกไปเลยค่ะ
เออ อีกครับไปสมัครพรีเมียมนะครับหกเดือนนะครับหกเดือนอ้าว อีกหนึ่งใบครับอีกหนึ่งใบ
เหลือใบหนึ่งจ้ะ
ของผมว่าเด็ด
เออ
ได้เหรียญไหมครับเอาอะไรบ้าง
อีกหนึ่งใบครับใครอยากเข้าไปชมเอามานะขอโทษทีวิ่งไม่ทัน <laughs> นี่หมดแล้วนะครับหมดแล้ว
ของหลาเหลืออยู่ใบหนึ่ง
เออเอาน้ำมะลาอีกใบหนึ่งเอาใครมีแอปวิวมา
ใครโหลดมาแล้วเอามาเลยค่ะ
เอาใครใครใครทันไม่ทันทันไม่ทันได้ไม่ได้ กดเข้าไปเลยกดเข้าไปเลย
อุ้ยเลขดีด้วยเนี่ย
เออฮะ เรียกดีอีกแล้ว
ได้นะครับสำหรับแอปวิวเรา
เออเอาผ่านเอาเรียกดีก็ดีจ้ะ
สามารถดูซีรีส์เกาหลีได้
จ้ะ
ภาคไทยแปลไทย
อันนี้ อันนี้พรีเมียมนะครับหกเดือนนะครับสามารถดูภาษาไทยภาษาอีสานได้
เออ อ่า
เออ
แต่แต่ดูแอปชิปโอไม่ได้นะครับ
เบิ่งหนังหยังได้เนี่ย
นะ
นักเบิ่งหนังหยังได้เนี่ย
เออ
หลังอา
ยังคือหนังอ่าวะ
อาอา
เอาอุ้งอิงจะร้องอีกไหมลูก
จ้า
เอาว่ามา
อะไรนี่
นี่
อยากฟังเพลงแหล่มาฟังไหนบ่เพลงแหล่
เพลงดำมาได้สิ
ลืม
เออ
เพลงเพลงดำมาได้ เป็นยังคือต้องเอาแต่เหล็ก
ไม่แหล่ของลูกสาว
โอแหล่
เออจะเฝ้าลา
พี่หมอน พี่หมอนอิงมาร้องช่วยน้อง
เพลงแหล่นี่นะ
เออ
ให้หมอนอิงร้องเพลงแหล่
โอ้ลินโล แม่ทอง
จะเฝ้าจำเนื้อไม่ได้
ให้เพิ่นโปรโมทเพลงใหม่แหน่เพิ่นสิเข้าห้องอัดมื้ออื่นน่ะ
โอ้เพลงหยังลูก
ยืนหนึ่งแม่นเขายืนเมาแม่นน้อง
เอามือเอื้อนสิเขานั่นติมือเอื้อนสิเขาห้องอัดเด้
แม่นจ้า
เสิร์ฟเสิร์ฟจังไรกันบ่เฮ้ย
เสิร์ฟเสิร์ฟ
เสิร์ฟเบิ่งกันลูก
อายุหลาได้บ่ลูกได้เนื้อบ่
ได้แล้วจ้า
มาเรียกดนตรีมาให้หน่อยครับเวอร์ชันอุ๋งอิง
ปลา
ห้องอัดบ่ท่านได้เขาเล่นก้อนเลยมื้อนี้มา
ยี่หลาได้เนื้อแล้วตี
ได้แล้วจ้า
เอาจากโล่เลย
โอ้ย
เดี๋ยว
อันนั้นเพลง
ขี่กระเตือกสั่งว่ากินข้อมันเนาะ
อยากกินสร้อยจู
ฝากไว้ด้วยนะครับ วันพรุ่งนี้จะเข้าห้องอัดนะครับ แล้วหลังจากนั้นก็จะมาทำเป็น เอ็ม วี
แมน
ตอนนี้เท่าไหร่แล้วลุงเจ็ดล้านหรือยังเพลง
เจ็ดแล้ว
เอ่อ
เจ็ดแล้ว
เอินหักนั่งอีกหน่อยตอนนี้เจ็ดล้านแล้ว
ตอนนี้เจ็ดล้านเจ็ดแสน
เออแต่ของบอโจตอนนี้ก็ประมาณ สองสาม ล้านแล้ว
เดี๋ยวนี้หมอลำขอนแก่นลองบดสุขณะ
บอกว่าร้องยังในเพลงเขาดีเนาะนางลานางลาลืมอาย
เออ ให้นางไหลนางล้าลืมอายนางล้านางล้าลืมอายลิ้นตีกันลิ้นตีลิ้นตี
เพลง ฟังข่อยเพลงบอลข่อยแห้งร้องเบิดสวง
เออเพลงหยัง
ว่า ยืนหนึ่งมันเขานี่แหละ
นั่นแล้ว
วงเราวงไหนวงสิบลองเพลงบอลข่อย
คอยบ่เสีย วงนี่ลองบ่ได้
วงไหน
วงกบ
อ๋อรู้ไหม
ก็ศูนย์ไหนมีเว้ย
อ่ะ วงกบมานะ
เอามัน
อันนั้นมันขอบหน้าต่าง
น้ำลายอย่างปวดหัว
มันบ่มีปากเนาะเอาเด้อกันคัน
อ่ะ
พร้อมแล้วมาเลยครับ
เลี้ยจากอุ้งอิงแล้วก็มาหาเบอร์พี่เด้อเงินเด้อเอาทายทายติดบ่ล่ะทายเราไปไปหนาคอกเป็ดเด้อไรปอบพี่ดีไม่เลี้ยงเป็ดว่าทายลูกเราไปติดไว้หันรับรองไก่ตายเบิดคอก
เพลงนี้เพลงนี้ว่าท่านได้แก่ได้ได้พี่น้องครับอาจารย์บัตรได้ไหมได้ไหมได้อยู่แล้วซ่อเสียติเออกระเรียนของผู้ใช้นั่นละเรียนไปรวดเดี๋ยวอุ้งอิงแล้วน้ำได้อยู่แล้วล่ะ
เดี๋ยวจานเตยจัดการให้ครับ
ลอง ลองเมืองสกันที่อยู่ใส่
การเต้ยกับบ่มีสมาธิตั้งแต่แอดมินเขามาใหม่สองคนนี่
เอาเข้าไป
เออ
อ้าวมือนี้แอดมินก็ถือเลขได้มือนี้
เพื่อเจ๊
เออ
โอ้ยบอกเรื่องเลขไรต่อ
ไม่เพราะอธิษฐานไงบอกว่าถ้ามาอยู่ที่นี่ขอถ้ามีความเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่หรือการเรื่องที่ดีมาจุดจุดพระพิกจุดอยู่ที่องค์องค์ท้าวเวสสุวรรณ
เขา ให้ถูกเลข
ใช่ครับ
สามตัวเลยครับ
เมื่อนี้
แมน
ไปได้สามตัว
ไม่หยัง
แมวหน่อยเออ
อยู่หันไฮเลยเก้าตัว
อยู่ข้างรถ
อยู่ข้างรถขอยเอา
เอียง
อ้วนอ้วน
เออ
มาหน่อย
มาหน่อย
นี่มันมาหน่อย
แถมให้คนแม่มัน
ไอ
อย่าบอกอะไรอุ้งอิงจะได้ยินอุ้งอิงสิเปล่า
อิหยังจ้า
มาหน่อย
หมา
เดี๋ยวสิพากินลาบมาหน่อยมือนี้
โอ้ยเราบ่กินแม่กินผู้เดียว
เออเอาจัดเต้ยเรียนเรียนมาอุ้งอิงสิลอง
อ่าอย่าลืมนะคะอย่าลืมอย่าลืมสำหรับท่านที่เออเข้ามาแล้วไม่ได้ซื้อสบู่สนใจอยากได้สบู่ก็เขาออกไปซื้อไม่เด้อ
ว่าดีเนาะ
เออ
สิบบาท
ไปหาซื้อน้ำตลาดมันแพงแต่ดีเสียโลดเสียเวอร์นี่เสียเวอร์รับรองลมเหลวทุกคนเลย
เราจะเชื่อไปทำไม
อะไรอีกพี่นี่ก็อยากหยอกอยากหยอกเข้าแต่
กำลังเคียงพินอยู่กำลังเคียงพิน
อะไรก็ได้
อะไรก็ได้กำลังรอกระดาษแป๊บหนึ่งพี่น้องที่เดินทางมาถึงแล้วครับซื้อบัตรซื้อตั๋วเดินในกันได้เลยครับเดินทางมาถึงแล้วครับเพราะฉะนั้นอย่าโอเอลังเลใจกระแสน้ำไม่คอยท่าการเวลาไม่คอยใครสอง
ความโอ
อ่ะเต้ย
มือร้องกระเป๋าสองเท้าก้าวเข้ามา
ความโอเอลังเลใจเป็นบ่อกเกิดแห่งความชิบหายวายวอด
มันบ่มีหม่องสร้างสรรค์ให้เลยเนาะ เอาเป็นแดนเซอร์ให้หน่อย ดูความอุบาท นะ
ยืนหนึ่งแม่นเขา ยืนเมาก็คงแม่นน้อง เมื่ออายผูกแขนกินดองได้ยืนให้ห้องน้ำตาพัง ยาวเสียงเขาอ้านควันให้ฮักยืนมันโลดดังสู้เจ้า ยืนหนึ่งในใจแม่นเขา น้องได้ยืนเมาบังเขากอดอาย
ว่ากูขึ้นอย่างกูจะได้เมียนฉี่นักร้องเลยมึง
ตั้งใจฟังก่อน ลองนี่ละ
หัวใจเสียหลักหัวสักสมวยถึกบอก แค้นคักจนเว้าบ่ออกเมื่ออายมาบอกว่าเลิกกันซา พลาบ่อยู่บุญหักว่าฮอดจอดบ่เป็นทางเจ็บบาดว่าถือฟ้าพาลงเอกข้างซ้ายน้ำตาพังมน
เอาละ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 
หน้า อุ่น
เอาละ ฟังนางเอกมิวสิกว่า
คนกำลังฟังดีแม่ทองนี่มาเป็นไปตัวเจ้า
ถ้าฟังถ้าฟังมืออื่น ลองหลายพอได้ตัวมันเป็นเพลงเพลงใหม่เนาะแม่นว่าอุ๋งอิงมันจะต้องเตอเซอร์ไพรส์วันที่
อุ้ย
บันทึกเสร็จเรียบร้อย
อุ๋งอิงร้องเพราะ
อุ้ยเว้ยอย่าไปนั่งอยู่หันระวังเวงว่ะ
อุ๋งอิ๋งนบมือแม่ลูก
ตั้งแต่ข่อยว่ายานผีข่อยยังยานมันไม่เอา
เป็นในย่านนี่เด้
มันแต่ยานนี่เลย
เว้ยมันก็ห้ามกันนี่ล่ะ
อาจจะให้อุ้งอิงร้องเพลงใหม่ด้วยอาไปเดี๋ยวเดี๋ยววันพรุ่งนี้จะไปเข้าห้องอัดนะครับเพลงยืนหนึ่งมันเขายืนเมามันนองเออ
มันออก เอาให้ติดลั่นเอาให้ติดภายในสิบนาทีเลย
นะ เอาสิบนาที
สิบนาทีติดหนึ่ง
เอา
เออ
อย่าถ่าล่ะดิ
อีนี่ไอ้เลยเอาจับมือจับมือเอา
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว
อันใดเดี๋ยวบัดนี้
จับแล้วกันห้าลูกได้ติดหนึ่งมาแล้วเสียจักบาทเอา
สิบบาท
โอ้
อ่ะอุ้งอิงสิบบาทก็เอาลูกคันใดเงินเยเวอร์อัดกรอบเลยลูกอัดกรอบเลย
แม่น
บาทเอาจับ
อ่า
เออ
เออ
ติดหนึ่งมาแล้วพี่น้องเป็นพยานนะครับ
สีเลย
แต่ว่า
ยายเวอร์ใจสิบบาท
แต่ว่าสิบอกมองเบลได้ไหม
เป็นไงอีก
ไปเบอร์เอาน้องไปโจ
โอ้
สิบบาท
โอ้ยแต่ละสิบบาทมึงยังบ่ให้ลูกอยู่เนาะลูกสิบเอ็ด
อีเวอร์ตั้งแต่ออกงานมาบ่เคยใส่บ่เคยใส่เงินค่าตัวจักเถื่อ
เจ้
พอใช่
บาท
บอกซอนุชไปเลยว่าไม่เอาค่าตัว
โอ้
ปีนี้สิซื้อรถ
ฟังไว้เด้อจ้าเด้อ
ก่อนที่ซื้อรถมึงซื้อแฟบมาสั่นหมามึงวันเหงา
อันนี้
แม่นบ่วิ่งว่า
ชุดนี้พ่อโจว่าไฮซา
โอ้พอโจว่าไงซา
มันเป็นผ้าไหม
มันเป็นไหมจากไหนลูก
ผ้าไหมนะ
ไหมหยัง
ผ้าไหม
ไหมไหน
มันใช่ผ้าหรือไม่
โอ้
ตายอีกแล้วไม่ใช่อยู่
มันเป็นผ้าหรือไม่
ผ้าหรือไม่
ก็เลยเป็นผ้าไหม
ผ้าไหม
โอ้มีหน้า
ฉันถามคุณนะ
มันถึงเป็นสีส้ม
เออสีส้มได้ไงสีเขียว
เขียวอยู่แต่เป็นกลิ่นส้มๆไง
มันเหม็นเปรี้ยวเอาละพอก็เห็นตาแล้วนี่ดิไว้ยังได้รับตายังอ่ะ
มามาเล่นตลกกับอุ้งอิงมาลุงอิงเล่นได้กันแล้วกันล่ะ
เออได้ได้ครับ
เอามา
เออ
สิบห้าเอาแบบนี้
เออยังมึงจะพาลูกออกไปทัวร์เด้อ
อ่ะมานี่ <coughs> ขนมท่านให้สิบบาท
เอา เออ
เอาหางหมีแล้วไปแหย่หูหมูเอาหางหมูแล้วมาแหย่หูหมีหูหมีหูหมูดูให้ดีหูหมีหูหมูเอามา
ว่าต้องเอาเลยเสียภาพลูกไปหมด
มาถ้าพูดได้นี่ร้อยหนึ่งไหเลยอยู่มือนี่
อหย่างก็
หามหามแป้
เอามึงไปไหนมาแต่ใส่กูแต่กูฝึกลูกเสียกูยังไม่เคยได้ยินโจทย์นี่เลยนี่
เอาวะเอาหางหมีแล้วมาแหย่หูหมูเอาหางหมูมาแหย่หูหมีหูหมี
อ๋อจะฝ่าไปไกลเอาหางหมีไปแย่หูหมู
เออเอา
เอาหางหมูไปแย่หูหมี
เออ
เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไหมเอาไหมอย่าเผาขึ้นมาตีกันนะพ่อ
ไว้
ตายเนี่ยวิญญาณอาฆาตมันกำลังมา
โอ้ยผัวอีเปียเลยเนาะ
หันไปพูดเอาว่าเอา
เอา
เอาที่ละคำ
เอาหางหมีไปแย่หูหมูก็ว่าแต่ละคำมันก็ได้ตัวเนาะ
เอาหางหมีไป
เออเอาหางหมีแล้วไปแย่หูหมูเอาหางหมูแล้วมาแย่หูหมีหูหมีหูหมูดูให้ดีหูหมีหูหมู
โอ้ยมันยาวปานนั้นให้สิไปบอกได้
เอาหางหมีกับหูหมูซื่อๆ
เอาจังสิให้บอกนี่ให้บอกนี่แค่เหนียว
นี่
เอาหางหมู
เออ
นะ
โอ้ย
เบิ่ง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 อาจิว่าให้ฟัง
ไอ้โอ้
โอ้ยจะว่าไอ้
เอาก็แม่พ่อผุนแม่
ว่าไป
เอาหางหมีแล้วมาแย่หูหมูเอาหางหมูแล้วมาแย่หูหมีหูหมีหูหมูดูให้ดีหูหมีหูหมู
เอาหีหมูไก่
ว่าอีหยังกับลูกกับหลานสิ
หางหมีหูหมู
ว่าดีๆเด้อยังไงผิดหูเด้อ
เอาไหมฟังดีๆฟังเอาหางหมี
เวอร์ ผ้าลูก
เอาหางหมี
สูผ้าลูกเล่นสังสรรค์ก็หันแน่
เอาหางหมี
ไม่ใช่
ไปแย่หูหมู
หูหมู
เอาหี
หางหมูหีแม่มึงปีมันบ่มีหีจะทำเอาหางหมีแล้วไปแย่หูหมูเอาหางหมูมาแย่หูหมีหูหมี
เอาหาง
หูหมูดูให้ดีหูหมีหี
คำสุดท้ายมันก็แปลก
เอาจับได้ โอ้ลืมข้าว
เอาคำนี้ก็ได้ล่ะ
ว่า
ไม้ขัดแตกแหกแตกแหกรูแตก
โอ้ยแต่ต้นฉบับหนูก็ยังฟังว่าหูเรื่องอยู่
อย่าไป อย่าไปเว่าก็บอกว่าผุนจะมาเล่นกับลูกใคร ถึงได้ครูแล้วมาว่ามึงสิย่างนี้ไปยัง
จ้ะ
ได้โอกาสแล้วมึงเอา
มาตามาจอม
ย่างยางมาพี่เล่นกับพ่อเก๋พุ่นล่ะ
เอาคำไหน
เงาะ
จ้า
ในร่างกายมึงน่ะ
เออ
มีจังหวัดบ่
ฮะ
มีจังหวัดบ่ในร่างกายมึง
เหี่ยวของเจ้าวะ ข่อยว่าเข้าใจวะ
เห็นว่า เห็นว่า
มันบ่ไร
ตลกว่าทัดกันบักปอบเอ้ย
มันมาตอบ
เอาไหมเอาไหมเอาไหม
พ่อกูบ่เล่นมึงแล้ว
ข่อยก็บ่ได้กับเจ้า
กูเล่นแล้วกูตาย
โอ้ยบักลาหัวบ่ลานใจใจหน่อยหลาย
เยาวราชดอก
ใจหน่อยนะลูก
อย่าให้อย่าให้พวกสำนีนึงน่ะ
ไอ้พ่อกับกูหัว
หน้าหัวกับหน้าให้มันคือกันแท้
แต่ว่าบ่ต่างกันนะหัวบ่
นั่นแล้ว มึงกลับมาจะเขาไปบ่เป็นเลย
เมื่อกัน
เนาะ
เอาหางหมี
ว้าย
ว่าแล้วอยู่ติเลย
เอาคำอื่นถ้าสิเล่นนะ
เอ่อ
เออ
หมูหมึกกุ้งหุงอุ่นตุ๋นต้มนึ่ง เออ
กูว่าเล่นน้ำเนื้อคำเนี่ย
เออข่อยพาบ่ได้อยู่ได้ยังเว้ย
เออเอา
เอามาเบิ่งกันน่ะ
หมูหมึกกุ้งหุงอุ่นตุ๋นต้มนึ่ง
หมาหมูกุ้ง
หุงอุ่น
มึงเสียว่าหยังหมา
เอาไปกันน่ะ
เอามา
นี่ยังก็
หมูหมึกกุ้งหุงอุ่นตุ๋นต้มนึ่ง
หมูมือกุ้งหุงอุ่นหุงอุ่น อันนี้ยังไม่ที
ไอ้ดอก
หุงอุ่น
หมู
มานี่
ต้มนึ่ง
อุ่น
มานี่
ต้มนึ่ง
เอาไป
ยาแกต้องเกลืออย่างว่ากูไม่มีเขียว
เอามา
หมู
หมู
หมึก
หมึก
กุ้ง
กุ้ง
หุง
หุง
หุงอุ่น หุงอุ่น
หุง หุงอุ่น
ฮะ
หุงอุ่น
อุ้งอิง
หุงอุ่น
อุ้งอุ่น
ตุ๋นต้มนึ่ง
แอบแอบแอบไม่ถูกนะ
ไปในซิม
ไปนี่เห็นไหมพ่อเก๋ถ้าไปไม่ได้ต้องไปแบบนี้
อ่ะพันอ่อนเนี่ย
เออ
ไม้ขัดแตกแหกแตกแหกรูรูแตก
มึงจะเสียมาแตกมาแตกกูได้ยินแต่ละเนี่ย
เอาลองเพลงลองเพลงก็ได้
น่ะ
ลองเพลงเป็นสลักสลัก
เออ
อ่ะสลักกันไหน
ลามะลีลาขึ้นต้นละอะไรก็ได้แต่คำลงท้ายให้ลงสระอา
ลามาลีลาขึ้นต้นละอะไรก็ได้ขอให้ลงท้ายด้วยสระอา มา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 ขึ้นต้นอะไรก็ได้ขอให้ลงท้ายด้วยสระ
ด้วยสระอา ผัวเมียเราเขารักกันมากผัวเมียเราเขารักกันมากผัวเป็นขี้กากเมียหายชาชา มันก็ลงสระ
ลามาลีลา ลามาลีลาคือต้นอะไรก็ได้ขอให้ลงท้ายด้วยสระอี
เพลงในห้องก็บอกว่า
สระอีสระอี
เว้าหยัง แม่เบอร์
สระอี
แม่เบอร์
ลีมะลีลีขึ้นต้นอะไรก็ได้แต่คำลงท้ายต้องลงสระอีผัวเมียเขานอนนำกันเขานอนนำกันเขาเลยอยาก ล
นี่
ี
ลามาลีลาคือต้นอะไรก็ได้ขอให้ลงท้ายด้วยสระแอ
เอ๊ะมันก็บอกว่าไง
เอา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 
เอาลงสระอาดูได้ป่ะ
มันเล่นจังไดก็จ้ะ
คือต้นละอะไรก็ได้แต่คำลงท้ายต้องลงสระอา
เวอร์ลูกกูว่าท่านตื่นเลยนี่
จูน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 
บ่มันเล่นจังไดล่ะบ่เคยเล่นจักเทื่ออีหลีเด้
เอาลองเพลงลองเพลงเอาทีหลังลองเพลง
เอาลองเพลงดีกว่าห้องวัฒนัดเล่นเกมเขาถนัดร้องเพลง
ใช่
กำลังม่วนอยู่
อุ๋งอิงต้องร้องเพลง
เอออุ้ยกำลังมวนเลยเว้ย
เอาสักเพลงหนึ่ง
มันก็มาบาบางสีเนาะ
เพื่อนยังไว้จะไปซ่าคนบ้า
จะไปซื้อคนบ้า
โอ้ย
จะไปซาม
สมอง อยากเอิ้นอ้ายมาหลายใจค่ะ
อยากเอินอายว่าลายใจ
ไอ้ไม่เคยหลายใจได้หลาย
โอ้ย
ซื้อเพลงเขา
บอกว่าแมวเอ้ย
พวกเงินแต่ละ
โอ้โหเดียว
โอ้ย
ขอซีนแม่นบ่ขอนี่
อาจารย์เต้ยนี่เป็นผู้เล่นคีย์บอร์ดนะนี่
ขอจ้ะ
เออธรรมดาได้อาจารย์เต้ยนะเอายังไปยังเต้ยขันย่องกับไซมอนขาด
เล่นในเบิร์ดเล่นดนตรีให้เล่นดีเล่นนี้ให้มากมาก
ง่าย
ตายเลยเตยเจ้า
เดินทางมาถึงแล้วซื้อบัตรซื้อตั๋วที่ไหนก็ได้เลยครับ นี่คือเวทีทำการแสดงของสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ละอายเอ๋
สวดสวด
ย น้องมีฮักแน่นๆบ่เป็นได้อายอยาวอ่านคาลมมาหยอกไก
หมาหยอกไก่
และยานตะวันปากหมอ
เจ้าร้อยไปแล้วร้อยไปแล้ว
นั้นมาลอให้มนตา หลายใจบ่นอปากหวานแม่นบ่ถ้อยคำอ้อยใจ เห็นหน้าว่า เอิ้นที่รักเอิ้นแฟนของอาย และย่านบ่ใจบ่ใจ เว้าหลายเดี๋ยวพาลง สาวไทยบ้านบ้านนา ย่านว่าสิขาดลาดลม อย่ามาตีแทงลม เกี่ยวผ้าคือมาโยกไก สาวบ้านนอกนา ภาษาซื่อๆดอกอาย และย่านบ่ใจบ่ใจ บ่หลาย ลง คือตัวน้องที่ลงคำหวานได้ยานเป็นตางคือตัวน้องที่ลงคำหวานได้ยานเป็นตางคือหาทางที่อักมาเทียนให้ลงลงคมใจจะเป็นอายว่าไงเอาเรือหาน้องเมื่อหาให้มาไกลโจเจอไว้สุนไกลเด้อพี่โจเจอไว้สุนไกลเด้อพี่อาการแบบนี้ก็จะสิอื่นว่าจังได อยากเอิ้นอายว่าหลายใจได้บ่น้อยเกี่ยวใจผู้ใด การที่สาวหลายคน แต่ไกลหล่นสะใจอายแว คงแชทอ่อนอ่อนแอ นั่นแม่เมื่อยามหลับตา เอิ้นว่าคนหลายใจใช่ไหมใช่ไหมเพราะใครก็หวานตา เคยได้เห็นจังจัง อยู่หลายครั้งจังหากล้ามา หลอกตัวใจผู้ใด มาเกี่ยวผ้าปากหวานประหาร ใจ แบบใดนอใจของอายแบบใดนอใจของอายคือหลายทั้งเกี่ยวทั้งแม่หักผัวหรือว่าหักแท้แน่ๆจังมีที่อย่าหลงลืมที่ว่าถ้าใจไม่มันอย่าตัวใจกันแล้วถ้ามันไม่ใช่ อยากเอินว่าคนหลายใจ แค่นี้
อย่าเอิ้นอ้ายว่าหลายใจ อย่าเอิ้นอ้ายว่าหลายใจ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับผมขอบคุณ